สวัสดีครับสมาชิกท่านผู้ชมทุกท่านสำหรับคลิปนี้ผมจะมาคำนวณสูตรร้อยบนชนเด่น8สูตรให้ชมกันนะครับ แต่ก่อนจะมารับชมเรามาดูคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงและสนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่มีใครรู้ได้ว่าเลขจะออกอะไรตัวเลขที่ได้จากการคำนวณเป็นการคาดเดาไปตามสูตรโปรดใช้วิจารณญาณรับชมกันด้วยนะครับ หากชอบแนวทางแบบนี้ก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่อง สูตรหวยไทย ฟรีโชคดีครับ ไปเรามาเริ่มคำนวณกันดูนะครับ สูตร A 4 สูตรบวกสูตร B อีก4สูตรเป็น8สูตรนะครับสูตรเดิม ใช้สูตรใหญ่ไปเลยนะครับจะไม่ใช้ให้แค่8สูตรนี้พอ สูตร8สูตรนี้เดินอยู่นะครับ งวดที่แล้ว เข้าอยู่นะครับ6 6 6 6 6ออก6 6 5สูตร A นะ นี่ เดี๋ยวเราตัด6ออกเนื่องจาก สูตรเล็กไม่เด่น6 2 6มาหลายงวดแล้วยังตัดออก ดัน มาตัวที่ตัดออก สูตร A 6 7 8 9 0 1 2 3 6 7 8 9 0 1 2 3 9 0 1 2 3 5 6 7 9 0 1 2 3 5 6 7 2 3 4 5 6 7 8 0 2 3 4 5 6 7 8 0 6 7 8 9 0 1 3 4 6 7 8 9 0 1 3 4นี่เป็นสูตร A 4 สูตรแล้วก็ สูตร B อีก4สูตรงวดที่แล้วก็จับชนเข้าอยู่นะครับแต่เราตัดดันไปตัดตัวที่ นึกว่า6จะไม่มาเลยตัดออก6 6 6 6ออก6 6 5ในสูตรที่ มันเป็นสูตรระยะยาวนะแต่ว่า ทำสถิติไว้น้อยถ้าเขียนมันเสียเวลาเขียนเยอะสถิติเยอะยาวเกินไป เขียนนี้จะได้มีพื้นที่ มองสถิติเดินหน้าว่ามันจะเดินหน้าดีขนาดไหน หรือไม่ดี ก็จะได้เห็นนะ สูตร B วัดดวงไล่เป็น8สูตร สูตร B 1 3 4 5 7 8 9 1 3 4 5 7 8 9 8 9 0 1 2 3 5 6 8 9 0 1 2 3 5 6 7 8 9 0 1 2 4 5 7 8 9 0 1 2 4 5 9 0 1 2 3 4 5 7 9 0 1 2 3 4 5 7เรามาลองชมกันดูว่า อันไหนมันจะ เด่นนะครับ ตัวไหนมันจะเด่น มาดูมาที่ตัวเด่นเลยนะครับ 0มี1 2 3 4 5 6 7 0มี7ตัว1มี1 2 3 4 5 6 7 1มี7ตัว2มี1 2 3 4 5 6 7 2มี7ตัว3มี1 2 3 1 2 3 1 1 1 2 3 4 5 6 7เอาแล้วก็มี7ตัว4 1 2 3 4 5 4มี5ตัว5มี1 2 3 4 5 6 6ตัว6มี1 2 3 4 5 5ตัว7มี1 2 3 4 5 6 7 7มี7ตัว8มี1 1 2 3 4 5 6 8มี6ตัว9มี1 2 3 4 5 6 7ตัวไม่มีตัวไหนชน8ตัวเลย ชน7ตัวเยอะเลย ชน7 1ชน7นี่2ชน7 3ชน7ตัว7ชน7ตัว9ชน7ตัวนี่คือชนเด่นสุด ชน6ตัวเลยทีนี้ <coughs> ชนเด่น คนเด่นร้อย 0 1 2 3 7 9 0 1 2 3 7 9ชอบ10หน่วยไหนก็เอามาใส่นี่เอาค่าอีก แต่ยังไม่ตัดออกนะครับ เอาไว้ชนแต้มนะชน2ตัวบนแล้วก็ชนแต้มนะ เอาตัวนั้นแหละเป็นตัวเด่น ให้เด่นหลักร้อย0 1 2 3 7 9 6ตัว ชอบตัวไหนก็เลือกตัวนั้นไปก่อนได้เลยนะครับ จากช่อง สูตร หวย ไทยฟรี 16 ตุลาคม 67หวยไทยฟรี อะไรบนเด่นสุดก็ได้ตามนี้นะครับ เอาไปจับ ขอหน้าเลยตามใจชอบชอบของตัวบนตัวไหนก็เอาไว้ต่อท้าย นี้ได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ โชคดีครับ